ก่อนหนึ่ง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 แล้วก็สามแล้วแต่พี่อ่ะแล้วแต่พี่เลยถ้าจะเปิดเราแล้วอะ
เดี๋ยว หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามคือ
เปิดหนึ่งก่อนแล้วเปิดสาม
หนึ่งก่อนแล้วค่อยเปิดสามกล่องใช่ไหม
ไม่รู้นะ อ่ะอันนี้แล้วแต่แล้วแต่คนด้วยดูเปิดอย่างนี้ตลอด
อ๋อ
ว่าจะตองยาวไม่เอาแล้วหนู
ต้องยาวไม่ค่อยได้เล่น
ไม่ได้เล่น ใช่ เอาชิบหายแล้วมันลงกรกูด้วย
จะไปแล้ว ใช่ โอ้ยโอ้ยแม่งทีเดียวเข้าหัว
พี่มาหัวพี่
อะไรวะ เอ เค เดี๋ยวเดี๋ยวมันวิ่งไปนู่น
พี่อย่ามานี่อย่ามานี่
มามาแล้วมาแล้ว
อย่ามานี่อย่ามานี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาตรงบันไดหมวยยิงก่อน โอ้ย เอ เค ยิงเข้าหัวกระโดดทีเดียวเจาะเลย กำลังพูดถึงลูกซอง เดี๋ยวนะ
ตัวเองมาแล้วขบวนโอ้โหเหี้ยโอ้ย เกือบหมดแม็กเลย
ตัว
เอ พี สี่สิบ ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว เอ พี สี่สิบ นะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ พี่พี่ยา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 ไปกับหนูดิ
ครับครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่ามาทำนี้พี่ อ่าอ่าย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 า
ครับ
อยู่ข้างล่างเต็มเลยวะ
ไปหาฟาร์มของก่อนไม่มีอะไรเลย
มึงไปยิงกันไกลๆดิ คุณพี่มีคนกระชากปืนข้างหนูเลย
เออมันได้ยินเสียงอยู่แถวๆเนี้ยแต่หาไม่เจอ
ในบ้านเหรอพี่
เหมือนอยู่ข้างล่างอ่ะ
แตกหนึ่ง
เอาไงในบ้านเลยเนี่ย
ข้างล่างแตกตัวหนึ่ง
เจอละ
โอ๊ยตัวเองเจ็บ ข้างบนบ้านชั้นสองเจ็บมาก
มาแล้ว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 
ๆมันซ้ำแล้วมันซ้ำแล้วพี่ แต่มันเจ็บมันยังไม่ได้พันยามันยังไม่ได้พันยาข้างบนอ่ะเขาคือถัดนะ เออเออพี่นั่นแหละมันเจ็บ อ่ะพี่มอนว่ายดูปะการัง โดนปลากัดแน่พี่ ศพเขาวิ่งกระเป๋าสามเนาะ
อู้กลางอาหารครับวะ ต่อหนึ่งไปก่อน
หมดยังอ่ะมันหมดยัง
อ่าสามแล้ว
มาแล้วมีแขกมาพี่นัน โดดแล้วด้วยพี่นัน พี่เพื่อนมันลงแล้วเพื่อนมันลงแล้วเพื่อนมันลงแล้ว
โอเคเห็นแล้ว
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเอ็กสิบเก้าปะวะ
เจ็ดเก้าใครวะ
ใช่ไหมพี
ระเบิด่พี่ระเบิดระเบิดเสียงเสียงระเบิด
ใช่
อ๋อระเบิดระเบิด
ระเบิดจ้ะ
เนาะ
เมื่อกี้เอ้ยเห็น เอ็ม เจ็ดเก้าเลยนะ
อันนี้คิวคิวยิงใช่ไหมไม่ใช่ตัวอื่น
แบบ
ได้ยินเสียง ยิงติ๊ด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 เสียงระเบิดน่ะ
แต่พี่ไม่ได้ยิงนะ มันล้มก่อน
เออแต่ไม่ใช่พี่นันนะ
ผมยิงพี่ผมยิง มาอีกแล้ว ลงอีกแล้วลงรถมาอีกแล้ว
พี่นันมีคนว่า
ขอสักดอก
รถไฟแล้วรถอะไรวะเสียงรถเหยียบอะ เป๊กยิงเลย โดนปะ เพื่อนมันมาเพื่อนมันมาโห
อ้าวชิบหาย
ดาวแล้วดาวแล้ว
ดาวสอง
เพื่อนมันจะชุบเพื่อนมันจะชุบ แตกหมด
หมดหมดหมด
มาคนละทางโดนตึกบังอีก โทษโทษโทษ
รักเพื่อนไปอีก รถกระบะด้วย
โอ้เกาะ เกาะหนึ่งโคตรน่าสงสารโอ้โหเกาะสองนี่น่าสงสารใหญ่เลย
<laughs> มันส่อง stream ตัวเองพี่รู้เปล่าเดี๋ยวมันมาฆ่า
จริงนะ
<laughs> เคยดูที่แบบว่าพวกดัก stream เลย โอ้โหหลังยังมีอีกอะพี่นัท
ไม่มาอีก
<laughs> พี่นัท
อะไรเนี่ยเห็นเราเป็นตัวร่อหรือไงเนี่ย
ไม่ได้หยุดเลยพี่เอ้ย
เฮ้ยวิ่งเข้าวิ่งเข้า
เกือบแตกแล้วมึง
โคตรแหลกเลย เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็แตกแล้วนะ
นั่นแหละ
ไง
โอ้ พี่นันนะโหให้บรรลัดได้ไงเนี่ย
ไม่ทันอ่ะ
พี่เอาปืนฮิวอะ ไปฮิวให้มัน
เกาะผมก็แตกกันหมดแล้วพี่โอ้ยเกาะสาม
อีคิวตายแน่แก อ้าว ยิงผิด กลายเป็นรักษาเขาอีก
อีการ์ดอะไรอะที่จะฮิวให้เขาเสือกเอาอีโบะมาฮิว
<laughs>
ใครเนาะ
จริงๆใส่ปลาเต็มที่เลย
อัพเกาะ
เออ
ไม่ได้โกรธไม่ได้โกรธอะไรกันมาจะฮิวเขาอีโบยิง
เฮ้ยผมแกล้งขำๆเองพี่อย่าไปอันนั้นมันเลยผมทำขำ
อื้อหือขำของขำ
ๆใช่กลัวทีมไม่เฮฮา
อ๋อ
ผมเล่นไม่สนุก
พี่นันได้เกาะสามอ่ะ
อย่านะ
เพิ่งได้เมื่อสักครู่
อุ้ยเฮียแมวมันเข้าหน้าต่างมาได้ไงวะ แมวใครเนี่ยไม่ใช่แมวกูนะ
โอ้ยอย่างเยอะอะศพอยู่หอนาฬิกาเกือบครึ่งแมปเลยมั้ง
โอ้ยเค
โอ้โหอย่างเยอะเลยพี่ตี้ตี้ตี้ดึงพี่ได้คิวอะ หมด
พี่เอาสองเลยเหรอพี่เอาสองเลยเหรอ
อืม เออพี่ดันบอกขอหมดหมดแล้วพี่หมดแล้ว
เย็ดเค ยิงได้ตัวเดียว
อาศัยว่าได้คิวเป็นตัวล่อมันจะดีอย่างนี้แหละ
เฮีย
ถ้าเมื่อกี้โดนยิงพี่คงพันลำอยู่แพบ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 
พี่ยังเก็บเสียงพี่
ครับผม
ศพนี้นะศพแรก
เดี๋ยวสกาชมพูมันก็ต้องมีมา
ใช่
จี เอ็ม บอกว่าไม่เอามาแล้วพี่ได้แล้วไม่เอาเข้าแล้ว
<laughs> พี่ก็ต้องแบ่งปันน้องมั่ง
แต่มันบอกรูน่าจะทำให้ง่ายขึ้น ตัดผมให้
ตัดผม <laughs> ไอ้ตรงปลายแหลมๆมันใช่ไหมพี่ตัดมันออก
ใช่แต่แต่มันพลาดไปโดนใบหูเท่านั้นแหละ นิดนึง
โอ้โหโอ้โห
อย่าตัดหูฟังผมก็พอเดี๋ยว
พี่เป็น
ผมฟังเสียงไม่รู้เรื่อง
โอ้โอมีดรอปตก
อยากได้อยู่นะพันห้า
<laughs> อะไรพันห้า ชุดเหรอ
หูฟัง หูฟังอะไรไม่รู้ที่มันเป็นหูแมว
โอ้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 
โอ้ยชาร์จกันอยู่ข้างบนนะคิวไปที่
กอซ่า
มันแอล
บ้านแอลนี่เป็นบ้านที่ไม่ค่อยชอบไปเลยอ่ะ ไม่ค่อยรอดกลับมา มาแล้วรถอีก
อยู่บนบ้านบนบ้าน โอ้โหดาววะ สามตัวเลยใช่ไหม พี่บนบ้าน
พี่ดาวไหมพี่ดาวไหม
มันจุกกันอยู่ตัว
เอ๊ะ ยังไม่ดาว
มีระเบิดเปล่า
ผมเอายา
<laughs>
พี่ตัว
เอาโอ้ปากก็ไม่ลง
เออพี่นันเก็บหมดแล้ว โอ้ย พี่นันเก็บหมดเลยอ่ะโอ้โห แปดเจ็ดนะครับ หวยงวดนี้
ฮะ
แปดเจ็ด
พี่พี่รันจัดไปเจ็ดตัวเหรอ
เออ
ว้าว
มึงมันเป็นตัวล่ออ่ะ แกโดดยองยองเข้าหัวพี่
หมวยจะเอ็ดไปเดี๋ยวพี่จะอด
ไอ้เหี้ยกระสุน กระสุนลูกซองก็ไม่มี
<laughs>
เล่นได้ไงเนี่ย
พี่ก็หากระสุน เอส เอ็ม จี มันมันไม่มี มันไม่มีกระสุน เอส เอ็ม จี
ข้างล่างข้างล่างหรือเปล่าข้างล่างมันใช้ลูกซองหรืออะไร
ได้แล้วได้แล้ว เล่นนี้
โอ้ได้ไอวอลแล้ว
ข้างล่างนี่เอ็ม พี สี่สิบ หรือเปล่า
ข้างล่าง เอส เอ็ม จี วะพี่ศพข้างล่างศพแรก
มาพร้อมละ
มีเกาะสี่ด้วยนะไม่รู้พังยัง
พังอะไรโดนเอฟเก้าด้วย
ไม่มีไม่มีไม่เป็นไรเหลืออยู่ร้อยกันนัด
เข้าไปร้อยกว่า
รถรถพี่รถเอารถไปไหม
ลงไป
รถบิ๊กฟูดเลยนะ รถอาหารอ่ะ
ไหน
เอามันไปแล้วมันไปแล้วพี่มันไปแล้ว
มันอันนั้นมันคนละเตียนไอ้บิ๊กบูทอะ
เอาเหรอ
อ๋อใช่ใช่
ไม่ใช่นี้
คุณตี้กัน
ไอ้พวกนี้มัน
โหชิบหาย
นี่
นี่นะครับสองต่อสี่
หมวยบอกไปที่ใครคนดูพี่กี่คนคนดูพี่กี่คน
ยี่สิบสองคน คนไหนตัวจริงคนไหนตัวปลอมมันก็ดูที่คนดูแล้ววะ
<laughs> เดี๋ยวเราเอาคิวอีกสักสองตัวแล้วเราก็ชนะละ
เธอเป็นตัวปลอมอ่ะตัวเอง
ยังดิ
<laughs>
คิวบอกรอบหน้าผมไม่เป็นตัวล่อให้แล้ว สวย
ผมเจอคน
เอาเราเป็นตัวล่อ
ไม่แตกว่ะ
ดาวหนึ่ง โรงเรียนดาวหนึ่งแตกแตกแตก
แตกวะ
นะแตกเหรอ
ดาวมันดาว
มันดาวมันดาวพี่มันดาว โรงเรียนโรงเรียน เดี๋ยวหนูจะให้เดี๋ยวหนูจะลงทุนซื้อโมโคให้คิวเล่น
เออ
ดีไหมพี่
น่าสนใจ เดี๋ยวหุ้นด้วยเดี๋ยวหุ้นด้วย
หลังระวังหลังระวังหลังละ เต็งไหน เอ๊ะทำอะไร
บ้านเขาดัง ก็ดังพี่นันพี่นันชุบชุบชุบรถยิงไอ้ไอ้ปืนยิงไว้หน่อยพี่
จุบแล้วปุ๊บเลยยิงฮิวเลยยิงฮิวพี่ยิงฮิวยิงฮิวยิงฮิว
ยิงไว้ค่อยเนี่ย
ไปไปไปวิ่งเลยวิ่งเข้าวงเลย
พี่นี่นี่เดี๋ยวผมยิงให้ผมก็มี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่มี อีพี
โอ้เมื่อกี้ไอ้วอลไม่ออกอะพี่
เยอะ
ผมปรับปุ่มใหม่โอ้
เอ๊ะทำไมมันยังไม่ตาย
เออมาก
ตายแล้วตายแล้วเหลือไอ้ตัวนั้นเนี่ยที่มันยิงพี่อ่ะ
มันเออโอเค พี่นำยังพี่นำยัง
เหลือตัวสุดท้ายแล้วพี่
ก้าวเท้าอีก
ไหนไหนไหน เท่าอีก <laughs> เท่าเฉย
เข้ากันเหรอ
ตัวสุดท้ายแล้วเออตัวสุด้ท้าย
เย พี่นันเอาว่ะตอนเนี้ย
มองตามปืนเลยแหละ
ศึกชิง
โอ้ ผมยอมผมผมยอมผมยอมผมยอมให้พี่ได้สิบคิวเลยพี่พี่จะได้
ศึกชิงคิว
อุ้ยอุ้ยมีตัวอยู่นี่มีตัวอยู่นี่เดี๋ยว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 มันอยู่แถวนี้
คิวที่
ได้ยินเสียงชักปืน
เออ
เต็ง
หลังหลัง ไปวะปิดให้พี่ยิงมันอยู่พี่
คิวอ่ะ โอ้ย
พี่ เอาเลย
thank you คิว
มันต้องรู้ว่าตัวจริงคือใครไงพี่เขาคนดู
นี่ดูผมตั้งไอ้บอลปิดมันนี่ดูเนี่ยเป็นทางยาวเลย
ตัดหนวดเอ้ยโกนหนวดให้
กูโทษอะไร น้องได้ตั้งหนึ่งคิว